กราบนมัสการองค์หลวงตาองค์หลวงปู่เจ้าค่ะ เออ ตั้งแต่ที่หลวงตาดุว่าตักเตือนหนูเจ้าค่ะตั้งแต่วันแรกเจ้าค่ะ ที่ว่าปามาสหนูก็ไปกราบขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเจ้าค่ะ แล้วก็มันก็สำนึกจริงๆแล้วมันก็เห็นจริงๆในจิตนะคะว่ามันมี จิตมันทำอย่างนั้นจริงๆค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่ที่มาครั้งเนี้ยไม่มีครั้งไหนที่ ที่มันแบบมันดีใจมากๆเลยที่องค์หลวงตาชี้ให้ให้เห็นจิตอวิชชาที่มัน หนูเห็นมันแล้วเจ้าค่ะว่ามัน มันร้ายจริงๆเจ้าค่ะ มันร้ายมากๆแล้วหนูก็ รู้ว่าเชื่อมันไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็ กราบ น้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาอยู่ในใจเสมอเสมอเจ้าค่ะ แล้วก็จะเพียรปฏิบัติตามที่องค์หลวงตาสอนเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ แต่ยังหายดื้อไม่หมดนะเนี่ย ยังกักไว้ครึ่งหนึ่ง
เมตตาชี้อีกได้ไหมเจ้าค่ะหนูจะ
ก็ชี้นี่ไง
กัก กักตรง
ก็ยังหายดื้อไม่หมดยังกักไว้ครึ่ง
ก็หนูตอนนี้ที่หนูภาวนาก็คือเพียรรู้ที่จิตแล้วก็ ที่กักคือ หนูจะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็พอจิตที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันเห็นเลยว่ามันมีแต่ความไม่ชอบใจไม่ชอบใจไม่พอใจ หนูก็รู้เลยว่าอ๋อความทุกข์มันเกิดจาก เวลาเราส่งจิตออกนอกไปเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาหนูก็เลยรู้ว่าเออจิตนี้มัน มันร้ายอย่างนี้จริงๆเจ้าค่ะแล้วก็เพียรที่จะที่จะรู้มันอย่างนี้เจ้าค่ะแล้วก็ละไปเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นรู้เนี่ย มันก็ มันก็ไม่ไม่หลงไปกับสังขารนะเจ้าค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดออกไปเนี่ย แวบไปปุ๊บมันเห็นทันทีเลยว่าเออมันปรุงอย่างนี้มันปรุงอย่างนี้แล้วมันก็เป็นความทุกข์ความ อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ หลวงตามีอะไรจะชี้แนะหนูเพิ่มเติมไหมเจ้าค่ะ
เอาปฏิบัติไปก่อน
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบโอกาสขอโอกาสหลวงตาแล้วก็หลวงปู่เจ้าค่ะ โยมตอนนี้โยมก็ ฝึกพิจารณากายอย่างที่หลวงตาบอก แต่ก็เหมือนก็ไม่เพียรแล้วก็ไม่ค่อยต่อเนื่องมันก็ยังไม่ลงถึงแก่ใจเจ้าค่ะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนก็สลด นิดนิดนิดเจ้าค่ะ
คือหมวยต้องเวลาพิจารณาหมวยต้อง สังเกตนะสิ่งนี้ที่หมวยไม่ ที่ยังผิดผิดอยู่ในใจคือ ที่พยายามไปพิจารณาอย่างนั้นน่ะพิจารณากายพิจารณาความตายมันก็ถูกหรอก อันนั้นคือส่วนถูกแต่ส่วนที่ผิดที่ไม่เห็นก็คือว่า เราเนี่ยพิจารณาโดย แต่ในใจเราเนี่ยเรากลับมีความรู้สึกเราไม่ได้พิจารณาว่าความเป็นตัวตนเนี่ยของเราเนี่ยไม่มีอยู่จริง แต่เราพิจารณาเนี่ยเราไม่อยากทุกข์เราอยากพ้นทุกข์ เราอยากพ้นทุกข์ตัวเราอยากพ้นทุกข์ เราพิจารณาเพื่อมันสิ้นยึด ไว้เห็นว่าตัวเราไม่มี เอ่อลูก ลูกผัว ลูกหลานตัวเรามันไม่เที่ยง มันยึดถือมั่นกันไม่ได้เนาะเราพิจารณาเนี่ยเพื่อว่า ถ้าเราเนี่ยพิจารณาแล้วลงแก่ใจ เราจะได้พ้นทุกข์สักทีเราจะได้ไม่ทุกข์ ถูกไหม
ใช่เจ้าค่ะ
มันถูกไหมเนี่ยปฏิบัติแบบนี้ ฮะ ไม่ถูกเนาะ ไอ้พิจารณาเนี่ยถูก แต่ที่ยึดถือว่าถ้าเราพิจารณาลงแก่ใจแล้วเราจะพ้นทุกข์ตัวเราจะพ้นทุกข์เราจะได้พ้นทุกข์มันถูกไหม ไม่ถูกเห็นไหมเนี่ยเขาบอกไม่ถูกกันใส่หน้ากันเป็นแถวเลยเนี่ยเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ไม่ถูกยังไงช่วยเด้เอาจะที่มาอยู่ใกล้ๆอ่ะเอาใหม่เด้ช่วยหน่อย ไอ้ส่วนถูกก็ถูกส่วนไม่ถูกก็ยังไม่ถูกยังไงอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอ่ะ เขาจะได้แก้ไขเฉพาะส่วนที่ไม่ถูก
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะกราบองค์หลวงปู่
เอาหันไปหันไปอย่างงี้หันหันไปหาเขาหน่อยเอาฟังฟังจันทิมาว่าไง พวกเราช่วยฟังนะว่าจันทิมาอธิบายถูกหรือเปล่า
ขอโอกาสด้วยเจ้า เพราะว่าตัวเราอ่ะมันทุกข์อยู่แล้วเพราะเราเป็นสังขาร เพียงแต่ว่าเราไม่ยึดทุกข์เนี่ยคือเรา ตอนนี้คุณหมวยอ่ะจะพิจารณาให้เราหายทุกข์ จริงๆทุกข์มันไม่หายนะ เพราะสังขารกายสังขารจิตมันทุกข์อยู่แล้ว เจ้าค่ะ
สาธุใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วไอ้ตัวเราได้เป็นตัวทุกข์
เจ้าค่ะ
แต่เราจะเอาตัวเรานะพิจารณาว่าถ้าเราพิจารณาลงแก่ใจว่าร่างกายเราต้องต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่เหลือตัวเหลือตนแล้วก็ลูกหลานก็ก็ไม่เหลือตัวเหลือตนต้องแก่ตายหมดเนี่ยถ้าเราพิจารณาแล้วเราพยายามพิจารณาถ้าเราลงแก่ใจแล้วเราว่าจะพ้นทุกข์เราจะไม่ทุกข์แต่ถ้ามันมีตัวเราไอ้ตัวเราไม่ได้เป็นตัวทุกข์
เหมือนเรายังจับสังขาร เป็นสังขารใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตา
ไม่เข้าใจเดี๋ยวเอาใหม่จันทิมาเอาใหม่ ว่ายังไม่เข้าใจว่าอยากว่า
อ่ะไหนทวนคำถามใหม่สิฮะ ลองถามใหม่ คุณหมวยถามใหม่เนาะ
ที่ที่หมวยหมวยเข้าใจว่าหมวยเอาสังขาร
ไปดับทุกข์
ใช่
ก็เราเป็นสังขารสังขารมันเป็นตัวทุกข์
ค่ะ
สังขารตัวเราเนี่ยทั้งกายทั้งจิตเนี่ย มันเกิดดับตลอด
ค่ะ
มันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเป็นตัวทุกข์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเราทุกข์ทุกข์ตั้งแต่เช้าถึงค่ำอ่ะ
ค่ะ
จะจะ หิวก็ทุกข์กินอิ่มก็ทุกข์
ค่ะ
แบบนี้ไงฮะแล้วพอเราอ่ะ ดับตัวเราลงอ่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้ค่ะ
อืม ทุกข์มันมีอยู่แต่ตัวเราอ่ะไม่มี
ค่ะ
คนอื่นก็มีอยู่เหมือนสมมุติ
ค่ะ
เขาก็ทุกข์ของเขา เราก็ทุกข์ของเราเพราะเราเป็นสังขาร
ค่ะ
แต่ความไม่มีมันไม่มีอะไร ใจมันไม่มีไม่มีที่จะทุกข์มันไม่มีเกิดไม่มีดับ
ค่ะ
ตอนนี้มัน มันเอาตัวสังขารไป จะให้เป็นวิสังขาร
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เราจะเอาสังขารไปเป็นใจ
ค่ะ
ใจมันเอาสังขารไปทำไม่ได้
อืมแล้วแล้วอ๋อเจ้าค่ะ โยมเจ้าสังขาร
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
เข้าใจไหมรู้แจ้งไหม
เจ้าค่ะ
สุดยอดนะอาจารย์ที่มานี่สุดยอดเลยคำพูดเมื่อกี้เนี่ยสุดยอดสั้นแต่
เจ้าค่ะหลวงตา
เป็นธรรมเลยธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์ถูกต้องเลย สาธุ อ่าเดี๋ยวนี้มีลูกศิษย์เด็ดๆขึ้นมาแล้ว ถูกต้องแล้ว เราจะเอาตัวเราไปพิจารณาเพื่อให้ตัวเราพ้นทุกข์ทำไม่ได้เพราะตัวเราเป็นทุกข์ มันทำไม่ได้นะ เราจะเอาตัวเราไปพิจารณาเพื่อให้ตัวเราพ้นทุกข์มันทำไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวเราตัวทุกข์มันอยู่ที่ตัวเรา มันเราเห็นว่าไอ้ตัวเราเป็นทุกข์แล้วมันยึดมันซะ มันก็เลยพ้นจากไอ้ตัวที่เป็นทุกข์ ใจอ่ะมันพ้นจากไอ้ตัวที่เป็นทุกข์แต่ไอ้ตัวที่เป็นทุกข์มันมีอยู่อะขันธ์ห้า มันยังไม่ตายอ่ะรอจนกว่าขันธ์ห้ามันตาย มันก็เลยเป็นใจที่พ้นจากทุกข์ แต่เนี่ยไอ้ตัวทุกข์มันมีอยู่แต่ใจไม่ยึดไอ้ตัวที่เป็นทุกข์ใจมันก็เลยไม่ทุกข์ แต่ถ้าเออตอนขันธ์ห้ามันตายเนี่ยไอ้ตัวทุกข์มันก็ดับ ไอ้ใจไม่ทุกข์อยู่แล้วมันก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องไปอยู่กับไอ้ตัวที่เป็นทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์แต่มันต้องอยู่กับไอ้ตัวทุกข์อย่างเงี้ย เหมือนกับที่ โยมเขาถามเนี่ยโยมพิษก็ถามเนี่ย แม้แต่โยมพิษนะสมมตินะนะอ่า ตอนนี้เขาก็ไปไปเข้าใจชัดเจนหมดแล้วถึงใจใกล้เคียงแล้วก็เหลือแต่ภาคปฏิบัติเมื่อถ้าไปเป็นใจที่ไม่ทุกข์แล้วเนี่ยแต่เขาก็ต้องทนอยู่กับทุกข์ เพราะว่าร่างกายสังขารเราเป็นตัวทุกข์อ่ะ มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เดี๋ยวก็ต้องพาตัวไปหาหมอเดี๋ยวก็ต้อง กินอาหารผิดสำแดงก็ ท้องเดินท้องเสีย ฟันผุ ต้องไปหาหมอฟัน ไปถอนไปไปกอโอ้ยเสียวมากเจ็บมากเลย เนี่ยแล้วเราก็อุ้ยหลายอย่าง แล้วก็ไปผ่าตัดเป็นเป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวก็เป็นโรคนั้นโรคนี้ยิ่งแก่ก็มีโรคเพิ่มมากขึ้นนะเนี่ยไอ้ร่างกายเราเป็นตัวทุกข์และจิตก็เป็นทุกข์เดี๋ยวก็ มันก็ หาเรื่องคิดมันอยู่นั่นแหละแม้แต่ไม่ได้ไม่ไปคิดเรื่องที่เป็นทุกข์แต่มันก็ไม่เที่ยงเนี่ยมันมันก็ จิตมันจะต้องเป็นธรรมชาติที่ต้องคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่งมันเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์โดยสภาพของมัน จะให้มันอยู่เงียบๆสงบโดยไม่คิดปรุงแต่งไม่ได้ไง เนี่ยนี่ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันต้องคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่งทำให้มันเนี่ยต้องกระเพื่อมต้องไหวตัวต้องกระเพื่อมต้องไหวตัวมันจึงเป็นสภาพทุกข์โดยธรรมชาติ กายก็เป็นสภาพทุกข์โดยธรรมชาติ เราต้องทนอยู่กับสภาพที่ทุกข์โดยธรรมชาติเลยว่าทนแบบอยู่แบบทนทนนะไม่ใช่นะคือต้องอยู่กับมันด้วยใจที่ไม่ยึดมัน ก็คืออยู่กับไอ้ตัวเราที่เป็นทุกข์เนี่ยแต่ไม่ยึดไม่ยึดได้ตัวเราให้เป็นทุกข์ใจอ่ะมันเป็นใจที่ไม่ยึดตัวเราเป็นทุกข์ นั่นแหละใจมันเป็นธรรมชาติแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมันยึดเราไม่ได้หรอก มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มันธรรมชาติที่ไม่ยึดอะไรเป็นทุกข์โดยธรรมชาติมันอยู่แล้วแต่ต้องเห็นสัจธรรมความจริงไอ้ตัวเราทั้งตัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยร่างกายจิตใจเราจะเป็นเป็นตัวทุกข์เอาเป็นตัวทุกข์เบื่อหน่ายกับไอ้ตัวทุกข์นี้ที่จะไป ยึดถือมาแล้วไปเวียนว่ายตายเกิดไปมีร่างใหม่ให้เป็นทุกข์อีกเบื่อหน่ายจะต้องไปก่อภพชาติในร่างใหม่ให้เป็นทุกข์อีกเบื่อหน่ายสังขาร เบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิดเบื่อหน่ายตัวทุกข์นี่มันจึงเป็นเนี่ยนิพพิทายาน วิราคะ หมดสิ้นแต่ความ หลงยึดมั่นถือมั่น หมดยางเหนียวใจหมดยางเหนียว แล้วก็วิราคะ แล้วก็ วิมุตติหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น นิพพานไปพ้นทุกข์ไป ไม่ใช่ว่าเอาเราไปพิจารณาเพื่อให้เราพ้นทุกข์เราอยากจะพิจารณามันลงแก่ใจมันไม่ลงแก่ใจที่เหมือนกับเนี่ยดาวเหมือนกันพยายามจะทำใจให้ได้พิจารณายังไงก็ไม่ลงแก่ใจพิจารณาลงแก่ใจเราอยากพ้นทุกข์เลยเราอยากพ้นทุกข์แต่เราเนี่ยพิจารณาไม่ลงแก่ใจเหมือนกันอย่างเงี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันจะเอาตัวเราไปพ้นทุกข์มันไม่ได้เอาตัวเราไปพ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะไอ้ตัวเราเป็นตัวทุกข์มันต้องสิ้นยึดตัวเราถึงจะถึงจะเป็นใจที่พ้นทุกข์ ความทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่เนี่ย ไม่ใช่ทุกข์อย่างเดียวนะนิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีเห็นไหม อริยมรรคทางมีอยู่แต่ผู้เดินทางไม่มี นิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มี ผู้ถึงนิพพานไม่มี นั้นความทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์ไม่มี เพราะไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นตัวทุกข์ ถ้าเราจะพยายามเอาตัวเราหนีออกจากทุกข์มันก็มันหนีไม่ได้หรอกเพราะไอ้ตัวเราเป็นทุกข์เราตัวเราหนีออกทุกข์เราก็ทุกข์กับตัวเราอยู่นั่นแหละเพราะตัวเราเป็นทุกข์ ดังนั้นคนพยายามที่จะหนีครอบครัวมาอยู่วัด เพื่อจะให้ตัวเราเนี่ยมันพ้นจากความทุกข์ของครอบครัวแล้วมาอยู่วัดโอ้ยก็มานั่งทุกข์อยู่ที่วัดอีก มันจะเอาตัวเราไปหนีที่ไหนอ่ะมันเอาตัวเราหนีไปอยู่ที่นู่นที่นี่มันก็เป็นตัวทุกข์นั่นแหละทั้งกายก็เป็นทุกข์จิตก็เป็นทุกข์เราไม่เอาตัวเราหนีไปเราจะเอาจิตถอดจิตเราไป ไปอยู่ไปเที่ยวอยู่ในสวรรค์ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่แต่จิตมันเป็นตัวทุกข์นะ มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้จริง สิ้นยึดทั้งกายและจิต ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราปล่อยมันมันอยาก มันเป็นตัวทุกข์มันจะไปยึดมันอีก เข้าใจไหมยังไม่ค่อยลงกับใจเท่าไหร่เนาะ ไอ้ทำอันเนี้ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยในจิตของหมวยเนาะยังคลุมเครือว่าเอ๊ะเราจะพิจารณาตรงไหนอะเนอะไปไปสงสัยในภาคปฏิบัติอีก คือเข้าใจแล้วภาคทฤษฎีใช่ไหม แต่หมวยกลับไปสงสัยว่าเอาในภาคปฏิบัติจะมันจะปฏิบัติตรงไหน ถึงให้เห็นว่าตัวเราเป็นทุกข์แล้วก็สิ้นยึดมั่นถือมั่นตัวเราอ้าวว่าไงช่วยหน่อย จากที่มาต่อยังไม่จบ นี่ภาคปฏิบัตินะสงสัยในภาคปฏิบัติทั้งดาวเนี่ยจะมาอยู่ตรงกลางเนี่ยทั้งหมวยทั้งดาวเนี่ยอ่ะ ก็พยายามที่จะอยากให้เราว่ามันพ้นทุกข์อยากให้เราไม่ทุกข์ไหนว่ายังไง
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ก็ตอนนี้พอเข้าใจทฤษฎีก็กัดติดจดจ่อตรงนี้ ทุก ทุกการกระทำ เราจะเดินไปไหนทำอะไรก็เห็นตรงนี้ว่าตัวเราเป็นทุกข์ ไม่นอนก็ทุกข์นอนมากก็ทุกข์ คิดเยอะก็ทุกข์ไม่คิดก็ทุกข์ มันเป็นทุกข์โดยอัตโนมัติออโตเมติกอ่ะถ้าเรามีสติเห็นตรงนี้บ่อยๆมีความสงบใจมันก็ มันใจมันจะเรียนรู้ด้วยตัวมันเองถ้าเราเอาตัวเราไปทำอ่ะ มันจะทำไม่ได้ แต่ใจมันจะเห็นด้วยใจมันเอง ด้วยการที่เรากัดติดจดจ่อตรงนี้ทุก ทุกอิริยาบถ คือแต่ก็ไม่ใช่ว่ามุ่งมองทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าก็น้อมไปเรื่อยๆน้อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจมันยอมรับเอง ด้วยใจ เพราะว่า ทำมามันไม่มีคนกระทำ มันเป็น สิ่งที่เป็นด้วยใจ มันต้องใช้ใจทำ แต่ใจก็ไม่มี ใจมันใหญ่กว่ากายตั้งเยอะ แต่ทุกคนเห็นความสำคัญของกายมากกว่า ทุกคนห่วงแต่กายจะทุกข์จะกินยาจะเป็นเบาหวานวัดทั้งวันความดันขึ้นลงวัดอยู่นั่น แล้วกายมันจะตายมันเกิดมาเพื่อตายไงฮะ แต่ว่าใจเนี่ยเราต้องค้นพบใจให้เจอก่อน แต่ใจมันไม่มีแต่เรามันมีอยู่ มันมีอยู่ในทุกคน เท่านี้เจ้าค่ะ มันต้องลงภาคปฏิบัตินะหลวงตาประสบการณ์มัน การภาวนามัน มันต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ว่าไงหมวยอ่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา
อืม
ว่านั้นพอ โยมนอนแล้วโยมตื่นขึ้นมา หลวงตาก็เคยสอนตลอดว่าเวลานอนอ่ะไปยึดอะไรมีอะไรให้ยึดก็เห็นนอนหายใจเฉยๆ พอโยมตื่นขึ้นมานั้นนึกได้ค่ะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บในความคิดมันก็เต็มไปหมดเลยนะหลวงตา โยมก็มานึกอ้าว เวลานอนทำไมไม่เห็นมันคิดแล้วมันหายใจหรือเปล่าก็ยังไม่รู้มันอยู่ตื่นเช้าขึ้นมานึกได้แล้วทำไม พอตื่นขึ้นมาเราก็ทำไมความคิดมันทำไมมันเต็มไปหมดเลยมันขึ้นมา โยมก็เลยมานึกในใจว่าจริงๆตัวเรามันจะต้องอะไรมากมาย จะต้องอะไรแต่ที่นี่จริงๆความคิดมันเยอะหลวงตาแล้วโยมก็ เหมือนความรู้สึกว่าเราจะจัดการกับมันแบบไหนได้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลย ก็ยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วจะต้องปฏิบัติแบบไหนด้วยเจ้าค่ะส่วนนี้อีกอีกอย่างนึงที่เหมือนก็ว่ามัน มันจะมีความคิดเข้ามาเราเห็นไหมเห็นรู้ไหมรู้ หลวงตาบอกว่า รู้คิดก็ให้มันรู้ว่าคิดอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะหลวงตา ก็เลยเป็นมันเริ่มเข้ามาหลายด้านเลยก็เลยโยมก็เลยงงเลยสรุปแล้วก็เลยไม่รู้จะจัดการตรงไหนก่อน <laughs> ตรงไหนหลังมันเยอะไปหมดเลยเจ้าค่ะเวลามันเข้ามา
ใครจะ รับอาสาแก้ให้หมวยหายงงตรงนี้ได้คือมันมาหลายด้านเลยไม่รู้จะปฏิบัติอย่างไรตรงนี้ก็มันคิดเยอะมากเลยแล้วไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงมันมั่วมากเลยก็พยายามจะให้พิจารณาว่าเราตายเราตายแน่นอนตายตายตากาศไม่เที่ยงแต่ก็คิดเยอะมากเลยไม่รู้จะทำไงกับมันภาคปฏิบัติใครช่วยได้บ้างยกมืออ่ะ อ่ะหมออ่ะ
ลองลองดูได้
เต็มที่เลยลองดูสิ
กราบขอโอกาสครับหลวงตากราบขอโอกาสหลวงปู่ด้วยครับคืออย่างนี้ครับคุณเหมือนเมื่อกี้ต่อต่อจากที่พี่จันทิมาพูดเนาะ
ค่ะ
คุณเหมยเข้าใจเรื่องกายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้อันนั้นเป็นสังขารกายสังขารกายก็คือว่าอย่างที่ที่พี่จันทิมาบอกว่ากายเนี่ยมันเกิดเป็นตัวทุกข์ใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลงอันนี้คุณเหมยเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณเหมยเริ่มสับสนว่าแล้วจะเอายังไงกับมันตื่นขึ้นมาก็คิดคิดคิดอันนี้มันเป็นเรียกว่าอีกอันนึงเรียกว่าสังขารจิต
ค่ะ ค่ะ
คือมันมันตัวเรามันประกอบด้วยกายกับจิต
ค่ะ
มันก็แบบเดียวกันถ้าคุณหมวยเห็นมันว่าไอ้จิตที่คุณหมวยคิดน่ะ ไม่ว่าคุณหมวยจะหาวิธีที่จะจัดการกับมันจะตรึกตรองพิจารณากับมันยังไงเนี่ยแท้จริงอ่ะมันเป็นอะไร
สังขาร
เป็นสังขารธรรมชาติสังขารมันเป็นยังไง
ค่ะ มันปรุงแต่งตลอดเวลา
ใช่แล้วแล้วเราจะทำอะไรกับมัน
ทำไม่ได้
เพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน
ใช่ค่ะ
แล้วเรายังไง
ก็อย่างนี้ค่ะอยู่อย่าง
ก็เห็นมันเป็นสังขารเพราะเราเห็นมันเป็นสังขาร
ค่ะ
ถูกไหมเราเห็นเป็นสังขารเพราะถ้าเราจะไปจัดการมันเราก็คือสังขารแต่ถ้าเราเห็นมันเป็นสังขารน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นสังขารอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็เห็นมันอย่างนี้แหละทั้งวันมันก็จะมีทั้งวันเพราะกายกับใจเรายังอยู่จิตยังเรายังอยู่กายกับจิตเรายังอยู่ถูกไหมครับความทุกข์ความปวดเราก็ยังมีอยู่ไอ้ความคิดมันก็มีอยู่มีทั้งวันแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าแล้วเรามีอะไรมันก็เป็นธรรมชาติของมันไอ้นี่ก็ป่วยทางกายก็เป็นธรรมชาติของกายความคิดปรุงแต่งจะวิธีหาวิธีจัดการกับมันคิดโน่นคิดนี่มันก็เป็นธรรมชาติของจิต
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคู่มันเป็นธรรมชาติทั้งคู่แต่เป็นธรรมชาติฝ่ายสังขาร
ค่ะ ค่ะสังขาร
นะเป็นสังขารกายและสังขารจิต
ค่ะ
ทีนี้คุณหมวยเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ทีนี้พอคุณหมวยเข้าใจตรงนี้แล้วนะคุณหมวยก็ต้องเข้าใจอันหนึ่งว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหนือสองสิ่งนี้ก็คือใจที่ที่พี่ที่มาพูดคือใจเนี่ยเขาจะรู้สองสิ่งนี้ตลอดเวลาว่าเราสังขารอยู่แต่เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะมันธรรมชาติของเราเพศก็แค่นั้นเองถ้าคุณหมวยรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นสังขารกายอันนี้สังขารจิตเราไม่ไปยุ่งกับมันอันเนี้ยก็คือถ้าจะพูดไกลๆก็เหมือนกับรู้แล้ว รู้ว่าไอ้ตัวเราเนี่ยคือตัวตายตัวนี้คือตัวสังขารกายที่พร้อมตายสังขารจิตความคิดที่เกิดขึ้นก็มันก็คิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันหนึ่งเราตายมันก็เลิกคิดอ่ะ
อืม
ถูกไหมมันต้องเลิกคิด <laughs> มันไม่เลิกคิดไม่ได้มันตายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าสังมันเป็นจิตไงมันเป็นสิ่งที่ตายไง
ค่ะ
มันก็มันก็รู้อยู่แค่เนี้ยรู้แบบเนี้ยไปจนวันตายอ่ะ
ค่ะ คือรู้รู้ก็อย่างนั้นแหละปล่อยเขา
ก็ก็มันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ
ทั้งทั้งวันอย่างนั้นค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วคุณหมวยจะเอาอะไรกับมันอ่ะ
แล้วทีนี้ผมจะมาพิจารณากายก็คือจะให้มันหายก็คือความเข้าใจว่าถ้าเราพิจารณากาย เดี๋ยวของพวกเนี้ยมันก็มันน่าจะ กลบเกลื่อนกันลงไปคล้ายๆเหมือนกับว่ามันมันน่าจะจะดีขึ้นความเข้าใจก็คือหลวงตาบอกพิจารณากายรู้สังขารเกิดดับเรารู้ส่วนนั้นก็รู้ปล่อยเราก็รู้ของเขาไปเกิดดับก็เกิดดับไป
อ่า
คิดปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่เราก็รู้ว่านั่นคือความคิดคิดทั้งวันอยู่แล้วทีนี้หมอก็หันมาพิจารณากายเริ่มเริ่มเข้าใจว่าเออต้องมาพิจารณากายให้ให้ให้เข้าใจกับกายเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของเราทุกอย่างมันเน่าเปื่อยผุพังอยู่แล้ว คือส่วนนี้ตอนนี้คือหมวยทำตัวนี้
เพื่อให้เราไม่ทุกข์ เพื่อให้เราไม่ทุกข์
ใช่ใช่เพื่อที่เราจะ
คุณหมวยสังเกตดูว่าสิ่งที่หมอพูดกับสิ่งที่คุณหมวยพูดอ่ะมันคล้ายๆกันแต่ต่างกันในอย่างหนึ่ง
ทุก คือมันมีตัวเรา
ใช่
ค่ะ
มีคุณตัวตัวคุณหมวยรองรับผลของมันอยู่อยู่เบื้องหลังมันอยู่ตัวนี้แหละคือตัวอัตตาเป็นอวิชชา
ค่ะค่ะรอรับผล ใช่
ตัวนี้ก็อวิชชา
ตัวนี้เราลองไว้เราตั้งไว้
เรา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 มีตัวเราตั้งไว้เลยว่าเราทำอย่างนี้เราจะได้อย่างนี้เราทำอย่างนี้เราต้องการแบบนี้เอาเราทำแบบนี้เรารู้แล้วพิจารณากายแบบนี้แบบนี้เอาตัวเราพิจารณาพอสุดท้ายเนี่ยเราจะพ้นทุกข์
ค่ะเราจะ ค่ะ
อ่ะเราคิดใช่ไหมเรารู้แล้วเราเห็นคิดเราเห็นคิดสุดท้ายเราจะเลิกคิดเราก็เราก็จะรู้คิดเราก็จะรู้คิดมันมีเราตัวนี้คืออวิชชาตัณหาอุปทานให้เห็นตัวนี้ด้วยแต่คุณหมวยเอาตัวนี้ไปกระทำไง
ค่ะ
แต่ตอนที่หมอบอกคุณหมวยเนี่ยหมอไม่ได้พูดถึงตัวนี้เลยหมอเห็นว่ามันคือธรรมชาติ
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติตัวกายเราเนี่ยเป็นสังขารกายมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งสังขารจิตมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งซึ่งทั้งคู่เกิดขึ้นอยู่ในตัวเรานี่แหละ
ค่ะ
ตัวที่คุณหมวยกำลังเอาไปพิจารณานะมันเกิดอยู่ในตัวนั้นนั่นแหละ ตัวที่คุณหมวยรองรับรอให้รองรับมันอะตัวตัวตนอะมันเกิดอยู่ในตัวนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เห็นว่ามันเกิดอยู่ในตัวนั้นนั่นแหละแค่นั้นเอง
ค่ะ
มันสิ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในตัวเรา
ค่ะ
และมันก็เป็นธรรมชาติจริงๆแต่มันเป็นธรรมชาติฝ่ายสังขาร
ค่ะ
มันไม่ใช่ใจ ตรงนี้อย่าลืมมันไม่ใช่ใจ
ไม่ใช่ใจ
มันไม่ใช่ใจมันเป็นสังขารเป็นธรรมชาติที่เกิดและดับ
ค่ะ ถ้าเราพิจารณาที่เรา ก็คือมันจริงๆเราก็มันก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรเนาะพิจารณาให้ให้เห็นความเป็นจริงมันไม่มีตัวไม่มีตน ซึ่งทุกทีหมวยตั้งแต่ที่นี้ ก็คือให้เรารู้เฉยๆไม่มีตัวใคร
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่รู้เฉยๆเวลาคุณหมวยบอกว่าถ้าไปรู้เฉยๆเนี่ยมันก็ยังขวางผลอยู่เล็กๆลึกๆข้างในว่าการที่เราพิจารณารู้เฉยๆเงี้ยอ่าเราถูกแล้วทำเนี้ยถูกแล้ว
รับรู้ อืม
มันจะรู้เฉยไม่รู้เฉยคุณหมวยจะพิจารณาเฉยๆหรือไม่เฉยหรือจะมีอารมณ์กับมันก็แค่ให้รู้อ่ะเออตอนเนี้ยเราไม่ชอบเราก็รู้แค่นั้นเอง
ค่ะ
ตัวตัวเราอ่ะเป็นอะไรก็ยอมรับเป็นรู้เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเหมือนกับเราปวดเข่าอ่ะเราจะบอกให้มันไม่ปวดอย่าปวดอย่าปวดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันก็มันก็ปวดมันก็ปวดก็ปวดก็รู้ว่าปวดก็ก็มันมันธรรมชาติของมันต้องปวดไงมันเกิดมาเพื่อปวดแล้วเพื่อเพื่อเพื่อตาย
เยอะ
ความคิดเกิดมาบอกไม่ให้คิดได้ไหมไม่ได้มันเกิดมาเพื่อคิดเพราะว่าหน้าที่มันคือสังขารจิต
อืม
มันทำหน้าที่ของเขา
ทุกอย่างก็คือยอมรับ
ก็มันเป็นอย่างนั้นนะ
หลวงตา
ดีแล้วสาธุสาธุ คือไม่ใช่ว่าเราไปบังคับให้ตัวเรายอมรับ คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นนะยอมมันจะบังคับหรือไม่บังคับมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่กับมันนะเนี่ยโลกมันเรื่องวุ่นวายโลกมันก็เป็นของมันอย่างโลกนี่แหละ ก็โลกเขาตอนนี้โลกของเขาโลกเป็นโลกของโควิด ยอมรับไม่ได้ก็เป็นบ้าอยู่คนเดียว <laughs> คือตอนนี้มันทั่วโลกมันภัยพิบัติไปทั่วโลกอ่ะจะบอกว่าต้องทำใจยอมรับให้ได้ทำใจยอมรับเอ้ยไม่ต้องทำใจยอมรับมันก็ต้องยอมรับ <laughs> ตอนนี้เจอโควิดมันระบาดร้ายแรงสักขนาดนี้แล้วก็ ไอ้ภัยพิบัติก็เกิดประเดประดังมากมายขนาดนี้โมยมันก็ต้อง มันก็ต้องคือความจริงก็คือย่อมความเป็นความจริงไอ้ตอนนี้มันตายมันทั่วโลกวันละไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเป็นเบื่อเลยอ่ะเป็นใบไม้ร่วง เออมันต้องเออนี่คือความจริง ความจริงก็ต้องจริงว่าสังขารไม่เที่ยงจริงแหละไม่มีสังขารร่างกายจิตใจอ่ะมันดับหมดแล้วไม่มีไม่มีใครหรอกเที่ยงไม่มีเราที่ยึดมั่นถือมั่นได้ต้องความจริงมันคือความจริงไม่ต้องว่ามันยังไม่ยอมรับมันยังไม่ยอมรับเออไม่ยอมรับยังไงก็คือความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยโลกเป็นอย่างเงี้ย โลกของร่างกายเป็นอย่างเงี้ยมันมันเต็มไปด้วยโรคเต็มไปด้วยโรคในตัวเราก็เป็นด้วยโรคและโลกที่เราอยู่อาศัยก็เต็มไปด้วยโรคและไอ้ตัวเราเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยโรคในร่างกายเราไม่รู้มีเชื้อโรคเท่าไหร่ตอนเนี้ย แต่เราตรวจไม่เจอแค่นั้นแหละเชื้อโรคไม่รู้กี่ชนิด เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกไอ้ในตั้งเราจะไม่มีโรคอ่ะ มันมีโรคทั้งนั้นแหละ เราไม่ยอมรับมันยอมรับทำใจไม่ได้ เราทำใจไม่ได้ก็ต้อง ก็คือความจริงอ่ะจะต้องไปทำใจไงต้องทำจริง ความจริงคือมันยึดถือกันไม่ได้ ยึดถือตัวเราก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเรายึดถืออยู่ เราเลยต้องมาพิจารณาความตายพิจารณาร่างกายอย่างหลวงตาบอกเพื่อทำให้เราเนี่ยความยึดถือ ลูกหลานเนี่ยที่เราเป็นทุกข์กับลูกหลานเนี่ยเป็นทุกข์กับเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะได้น้อยลง ไอ้เนี่ยเราจะได้ทุกข์น้อยลงเราจะได้ทุกข์น้อยลงอันนี้เราไม่ได้พิจารณาตัวเราว่าไอ้ตัวเราจริงๆมันไม่มีหรอก มันมาจากธรรมชาติที่ไม่มีแต่แรกไม่มีตัวเราแต่แรกธาตุรู้เนี่ย มันเป็นนิพพานธาตุเปรียบเหมือนว่านิพพานธาตุมันมีมันมาแต่แรกมีแต่นิพพานธาตุ แล้วก็มันมีความปรุงแต่งขึ้นมาในธรรมชาติที่ไม่ปรากฏนิพพานธาตุเนี่ยหรือธาตุรู้เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรเลยได้แต่รู้มันไม่ปรากฏอะไรเป็นธรรมเป็นธาตุเป็นคุณสมบัติของธาตุรู้ที่มันไม่ปรากฏอะไรแล้วก็ปรากฏสังขารปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติรู้ที่ไม่เกิดดับ แล้วก็แต่ความหลงเนี่ยมันหลงเอาสังขารมาปรุงแต่งยึดถือธาตุรู้ว่าเป็นตัวเราเป็นของเราทั้งที่ธาตุรู้มันไม่ปรากฏอะไร แต่มันแท้จริงอ่ะมันหลงเอาสังขารมามาปรุงแต่งแต่ธาตุรู้มันปรุงไม่ได้ไงแต่มันเอาสังขารที่เป็นคลื่นเป็นเวฟพลังงานในธรรมชาติเนี่ย มันมาปรุงว่าเป็นตัวเราเป็นของเราแล้วก็ไปไปยึดพยายามยึดธาตุรู้เป็นของเรา ตอนนี้ถ้าเห็นว่าไอ้ตัวที่ปรุงว่าเป็นเราเนี่ยเป็นสังขาร เห็นเป็นสังขารซะ มันก็สิ้นยึดสังขารที่ปรุงเป็นตัวเราเป็นของเราซะ มันก็ใจมันก็จะเป็นธรรมชาติรู้ที่มันมีอยู่แล้วก็จะพบใจ คือสิ้นยึดเมฆอ่ะมันก็จะพบว่าหลังเมฆมันมีพระอาทิตย์ หรือพระจันทร์อยู่หลังเมฆ สิ้นยึดเมฆ ไม่ใช่พยายามไปไล่กวาดเมฆ ทำลายเมฆแต่สิ้นยึดเมฆที่เป็นสังขารเรื่องราวที่เป็นทุกข์เรื่องราวที่ไม่สบายใจสิ้นยึดเขาไว้เห็นว่าเป็นสังขารมันเป็นเพียงเมฆแต่เบื้องหลังเมฆมันมีใจที่บริสุทธิ์หรือจิตประภัสสรคือพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เพ็ญ มันมีอยู่ เข้าใจไหม